มีอีกหนึ่งคดีนะคะ เป็นคดีที่หนุ่มเมืองเพชรถูกมือปืน ประกบยิงเสียชีวิตบนถนนเพชรเกษม ล่าสุดเนี่ยคนร้ายยอมเข้ามอบตัวนะคะ จากนั้นเนี่ยตำรวจก็จะคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างนั้นก็คือ ทำแผนไม่ได้
อื
การทำแผนเนี่ยล่มเพราะอะไร
ม
เพราะพี่สาวของมือปืน ซึ่งเขาบอกว่าเป็นตำรวจด้วย
ครับ
มายืนอยู่ตรงนั้นเลย
ยืนตรงที่ทำแผนเลยมาดักรอ
แล้วก็ตะโกนบอกเลยบอกน้องตัวเองที่เป็นคนก่อเหตุนะ
ครับ
บอกว่าอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำการชี้จุดอะไร
ไม่ต้องชี้ไม่ต้องพูดอามเชื่อพี่บอกงี้เลย
อยู่เฉยๆไปนะคะ
ไปให้การในชั้นศาลอย่างเดียวไม่ต้องพูดกับใครเลย
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ครอบครัวของคนที่เขาสูญเสีย เขาก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม
ไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอให้ตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ
โดยประสานผ่านทางคุณกันจอมพลังนะคะ พาไปแล้ววันนี้เนี่ยทางคุณกันก็พาครอบครัว แล้วก็พาภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยซึ่งตอนนี้ท้องอยู่ 9 เดือนด้วยนะคะ
อืม
เข้าร้องเรียนกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลังจากที่ทราบว่าพี่สาวต่างพ่อ ของผู้ต้องหาเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจโท
ครับ อืม
ก็เลยยิ่งเกิดความไม่สบายใจ คือทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยมองว่าอีกฝ่ายเป็นผู้รักษากฎหมาย แต่ว่ากลับกระทำการดังกล่าวก็คืออย่างที่เราเล่าให้ฟังไปนะคะเขาก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าแบบนี้เนี่ยทำได้หรือเปล่า
ครับ อื ม อืม
ผิดวินัยตำรวจหรือไม่นะคะ ก็อยากจะมายื่นร้องเรียนให้ช่วยตรวจสอบด้วย
ครับ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าเมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ยน้องชายกับผู้ก่อเหตุไปชอบผู้หญิงคนเดียวกัน แล้วก็กระทบกระทั่งกันมาตลอด เจอที่ไหนมีเรื่องกันที่นั่นค่ะ
ครับ
พอผ่านไปเนี่ยแม้ต่างคนต่างจะไปมีครอบครัวของตัวเองแล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องกันตลอด
อืม
จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ที่น้องชายถูกยิงเสียชีวิต จึงอยากให้อีกฝ่ายถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย และชดใช้ด้วยการถูกจำคุก
อืม
ไม่อยากให้แก้แค้นกันไปมาอีกค่ะ
คนที่เขาพอรู้จักทางเรา แต่เขาอยู่หมู่บ้านนั่นแหละ เขามาเตือน เขาบอกว่าถ้าคนนี้ได้ประกันตัวระวังให้ดี เพราะเขาประกาศว่าเขาจะขออีกหนึ่งศพ เราก็เลยมีความหวาดกลัวว่ามันคือใครเราต้องระวังไปถึงไหน เราเจอเคสนี้เราก็แย่พอแล้ว จะต้องให้เราเจออะไรอีก เราอยากสะสางให้มันจบแล้วไปทำมาหากินค่ะ ไม่ได้อยากมีเรื่องต่อแล้ว เขาเรียนกฎหมายมาเพื่อมาปกป้องครอบครัวเขาแค่คนเดียวใช่ไหมแค่ครอบครัวเขาใช่ไหมเขาไม่ต้องปกป้องประชาชน เราก็น้องชายเราก็ตาย แต่น้องชายเขาเป็นคนกระทำเขาควรรู้ผิดแล้วก็รู้ถูก ทุกคนรักน้องหมด ทุกคนรัก แต่ว่าต้องรักบนพื้นฐานความถูกต้องค่ะ
ก็เป็นคำถามที่เสียดแทงเหมือนกันนะครับเรียนกฎหมายมาเพื่อปกป้องน้องชายตัวเองคนเดียวหรอในเมื่อคุณเป็นตำรวจอ่ะคุณไม่ได้เรียนมาเพื่อใช้ความรู้ทางกฎหมายช่วยเหลือประชาชนหรอกหรือนะ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายคือ
ในมุมของประชาชนนะครับตำรวจ
คนที่เขาก่อเหตุเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะไม่มาทำแผนก็ได้
คือผู้ถือกฎหมายในมุมมองผมนะไม่รู้หรอกเป็นตำรวจศึกษา
แต่ในเมื่อวันนั้นคือเจ้าหน้าที่พามาทำแผนนั่นคือเจ้าหน้าที่ถามแล้วว่าคุณยินดีจะทำแผนไหม
เป็นตำรวจ ทำนู่นทำนี่ผมคิดว่าตำรวจคือผู้บรรลุความยุติธรรม
พร้อมไหม
เขาพร้อมยินดีจะมาทำแผนแต่พอมาถึงปุ๊บพี่สาวกลับมาดักรอ
แต่ผมถามว่าวันนี้ ที่พี่น้องประชาชน
แล้วใช้ความรู้ทางด้านตำรวจที่ตัวเองเป็นอยู่เนี่ย
คือตำรวจไปตะโกนให้คำแนะนำ
ตะโกนบอกน้องชายว่าไม่ต้องพูดอะไรเลยไปให้การชั้นศาลอย่างเดียวคือเรียกสติน้องเลยอ่ะบอกว่าอาร์มไม่ต้องทำอะไรเลยเชื่อพี่ฟังพี่อย่างนี้นะ
ผู้ต้องหา แล้วอย่างนี้ญาติพี่น้องประชาชน คนที่เขาได้รับความเดือดร้อน
ทีนี้ทางด้านคุณกันจอมพลังเขาบอกเลยว่าญาติฝ่ายผู้เสียชีวิตตอนนี้เขาหวาดระแวงมาก
นะวันนี้ก็เลยจะมาขอความกรุณาให้ท่าน
แม้คนร้ายจะเข้ามอบตัวแล้วก็ตามแต่มันเกิดเหตุการณ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะพี่สาวเขาเป็นถึงร้อยตำรวจโท
ช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่ามีผิด วินัยส่วนใดหรือไม่ นะครับแล้วในส่วนของครอบครัวเขาบอกว่า
ก็เลยอยากจะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยมาเร่งตรวจสอบการกระทำของพี่สาวผู้ก่อเหตุว่า
เขาไปเนี่ย ในมุมมองประชาชนนะก็คือตำรวจ
มันสมควรไหม คือคนมองว่าหนึ่งละในแง่จริยธรรมของคนเป็นตำรวจ
แล้วอ้างไม่ได้บอกว่าเอ้ย ตำรวจคนนี้เป็นตำรวจเรื่องการศึกษา
2ในแง่วินัย ณเวลานั้นเป็นเวลาราชการถึงแม้ว่าจะใช้สิทธิ์ลาราชการมาแล้วก็ตาม
เป็นตำรวจที่อาจจะไม่ได้ดูแลเรื่องกฎหมายหรือเปล่าเราไม่รู้ว่าทำอะไรไปหรือเปล่า
และ 3ก็คือเข้าข่ายขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานหรือไม่
ในมุมของประชาชนนะครับตำรวจ
นะฮะทีนี้พี่สาวของผู้ก่อเหตุก็อย่างที่บอกนะครับต้องดูว่าสิ่งที่ทำเนี่ย
ถือกฎหมายในมุมมองผมนะไม่รู้หรอกตำรวจศึกษาการศึกษาเป็นตำรวจ ทำนู่นทำนี่
มันทั้งผิดจริยธรรมด้วยไหมวินัยไหมอาญาด้วยไหมในขณะที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตยังไม่ได้รับการเยียวยาหรือแม้แต่คำขอโทษใดๆเลย
ตำรวจคือผู้บรรลุ แต่ผมถามว่าวันนี้ ไปตะโกนให้
คุณกันก็ยืนยันว่าจะผลักดันเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด
คดีฆ่า
เพื่อให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้รับความเป็นธรรมครับ
ที่พี่น้องประชาชนเห็นน่ะคือตำรวจไปตะโกนให้คำแนะนำ ผู้ต้องหาคดีฆ่า มัน แล้วอย่างนี้ญาติพี่น้องประชาชนคนที่เขาได้รับความเดือดร้อน เขาจะเชื่อใจได้ยังไงอะครับ นะวันนี้ก็เลยจะมาขอความกรุณาไอ้ท่านเนี่ย นะ ช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่ามีผิดวินัยส่วนใดหรือไม่
ขณะที่พันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการเลยนะคะให้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ไปติดตามคดีอย่างใกล้ชิดส่วนพี่สาวผู้ก่อเหตุก็พบว่าเป็นตำรวจจริงค่ะอยู่ในสังกัดกองบัญชาการศึกษาโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานพี่สาวเนี่ยมีหน้าที่ทำสื่อการศึกษา
อืม
ในวันทำแผนอยู่ในระหว่างลาราชการนะคะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยต้นสังกัดกำลังตรวจสอบอยู่เนื่องจากก็ยอมรับค่ะว่าเรื่องนี้ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของตำรวจแล้วก็ยังทำให้ญาติของผู้เสียชีวิตครอบครัวของผู้สูญเสียเขาไม่สบายใจด้วยค่ะ
อืม
จากการตรวจสอบก็เป็นตำรวจหญิงจริงนะครับ สังกัดกองบริการการศึกษาโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับยศร้อยตำรวจโทซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยทางท่านผู้บังคับการนะครับต้นซึ่งเป็นผู้บัญชาโดยตรงเนี่ยนะครับ ก็ มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับในทุกมิตินะครับ ตั้งแต่ วันเวลาที่ไปเนี่ยเป็นวันเวลาราชการนะครับ มีการลาตามระเบียบราชการหรือไม่นะครับ และการที่ ไป แสดงกริยาแบบนั้นนะผิดกฎหมายหรือผิด ระเบียบแบบแผนหรือวินัยของตำรวจหรือไม่อย่างไรตอนนี้ทางต้นสังกัดก็อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยการแสดงออกลักษณะนี้เป็นสิทธิของ ผู้ที่ไว้วางใจได้ของผู้ต้องหาหรือเป็นญาตินะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยการแสดงสิทธิมันมีหลากหลายวิธีการนะครับ อาจจะไปพูดคุยที่โรงพักหรือตรงไหนที่มันไม่ใช่เป็นลักษณะการทำแบบเนี้ยทีนี้พอเกิดขึ้นมาเป็นตำรวจก็เกิดความไม่สบายใจ แล้วก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานแห่งชาตินะครับในเรื่องนี้เนี่ยมีวินัยกำกับอยู่นะครับ
เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะที่ดูไม่ค่อยดีต่อวงการสีกากีซ้ำๆก็เห็นใจคนที่เขาเป็นตำรวจดีๆต้องโดนห่างเลขไปด้วยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ